สวัสดีค่ะ เรอานา Channel วันนี้เราจะมาถ่ายเก็บบรรยากาศ location ที่จะมากินปาร์ตี้ปีใหม่กันนะคะเรามาดูถนนหนทางไว้ก่อนนะคะเราขับรถมาเจอแล้วที่เรานัดหมายกันว่าปีใหม่เราจะมากินเลี้ยงกันตรงนี้นะคะก็มีหลายสามสี่ครอบครัวนะคะ ปกติเขาก็จะไม่รวมหมู่นะคะ แต่เขายกเว้นช่วงปีใหม่กับคริสต์มาสนะคะ คือสามครอบครัวโอเค ถ้าสี่ห้าครอบครัวขึ้นไปมันเยอะไปเขาไม่ให้นะ แต่ละครอบครัวก็มีแค่กันสองคน ถ้าสามครอบครัวก็มีอยู่หกคนเขาก็อนุญาตนะคะ ปกติทางการเขาอนุญาต เพราะโคโรนามันก็ยังอยู่กับเราอยู่นะคะ ปกตินะเนี่ยนี่แหละ location เราได้แล้วนะเราขับรถมาดูสถานที่เวลาถึงเวลาจะได้ไม่ยุ่งยากนะคะเพราะว่าเราเพิ่งนัดหมายกันวันนี้เองว่า ปีนี้จัดที่บ้านเพื่อนนะเราจะมาจัดกินเลี้ยงกันที่บ้านเพื่อนเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่กับโคโรนามาตั้งหลายเดือนนะคะ รู้สึกจะเงียบเหงาก็ เปิดหูเปิดตาหน่อยหนึ่ง คือกินเลี้ยงกันเล็กน้อยกินเสร็จ เราก็ไม่ต้องกลับบ้านก็นอนบ้านเพื่อนได้เลยนะคะอันนี้คือบรรยากาศของที่นี่นะคะ